สวัสดีครับทุกคนคริสนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูอาหารเย็นแบบ เรียกว่าอะไรดีเรียกว่าเกือบจะคลีนแล้วกันนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนิดๆเนาะคือคริสไม่ค่อยเป็นสายอาหารเพื่อสุขภาพเท่าไหร่นะส่วนใหญ่คริสเป็นสายอาหารเพื่อความอร่อยและสวยงามเนาะแต่ไม่เป็นไรมี request มาค่อนข้างเยอะบอกว่าอยากให้คริสทำอาหารเพื่อสุขภาพมาบ้างนะครับวันนี้คริสเลยลองจับเมนูนี้ดูนะครับสุขภาพที่สุดเท่าที่คริสเคยทำมาคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนั่นก็คือ วันนี้คริสจะมาเอาอกไก่นะครับไปนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเอามายำกับพืชผักผลไม้ทุกอย่างที่หาได้ในตู้นะครับ มีทั้งสมุนไพรแล้วก็ทั้งผลไม้เนาะแล้วก็มีผักด้วยนะครับคือแรงบันดาลใจของจานนี้ก็คือได้มาจากส้มตำผลไม้แล้วก็ ยำยำทูน่านะครับแต่ว่าคริสก็มาปรับเปลี่ยนให้เป็นอกไก่เนาะอะไรเงี้ยมันจะได้สุขภาพนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปลงมือทำกันนะครับใครยังไม่กด subscribe คริสฝากกดให้ด้วยนะครับ โอเคถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าครับ มาครับมาเริ่มกันที่อกไก่เนาะอกไก่ของคริสวันนี้คริสก็เอาไปนึ่งนะครับก็คือเอาอกไก่สดๆเนี่ยใส่จานชามใบนี้เลยแล้วก็เอาไปวางแล้วก็นึ่งเขาก็จะมีน้ำของอกไก่ออกมานะครับคือถ้าวางบนลังถึงเลยเนี่ยคริสรู้สึกว่าน้ำของอกไก่เนี่ยมันจะตกลงไปข้างล่างแล้วมันก็ไม่จุยซี่เนาะแล้วความหวานอะไรมันก็จะหายไปหมดแต่เนี้ยมันยังถูกแช่อยู่ในน้ำของมัน ก็เป็นความหวานนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรายำเนี่ยเราอยากให้มีน้ำเนี่ยเราก็ใช้น้ำอันเนี้ยเติมเข้าไปในยำก็ได้นะครับหรือว่าใครจะเก็บเอาไว้ทำอะไรอย่างอื่นแบบผัดเผิดอะไรเงี้ยที่ต้องใช้น้ำสต๊อกอันนี้ก็โอเคเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการฉีกอกไก่ออกเป็นชิ้นๆก่อนนะครับวันนี้คริสจะฉีกนะให้มันแบบดูแบบ ดูมีความ ดูมีความยำอ่ะ โอเค ก็ฉีกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเล็กมากนะครับ ใช้มือบี้ๆจริงๆอกไก่มันฉีกง่ายอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับคริสฉีกประมาณชิ้นเท่านี้ อ่ะ อกไก่คริสก็ฉีกเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ ชิ้นไม่ได้เล็กมากนะครับประมาณนี้ประมาณให้แบบว่า กัดแล้วยังมีความรู้สึกถึงอกไก่อยู่เนาะถ้าเล็กไปเดี๋ยวเขาก็จะ เป็นแบบผุยผงไปอยู่กันในยำหมดนะครับก็ได้อกไก่แล้วนะครับเดี๋ยวพักอกไก่ไว้ก่อนตัวน้ำน้ำที่ ได้จากการนึ่งไก่นี่เดี๋ยวเก็บไว้นะครับถ้าเรารู้สึกว่ายำของเราแห้งเดี๋ยวคริสจะเอามาเติมนะครับ เสร็จแล้วเรามาเตรียมพืชผักผลไม้ของเรากันนะครับ เดี๋ยวคริสเตรียม มะม่วงกับแอปเปิลก่อนแล้วกันนะครับ แอปเปิลก็ ใช้ไม่เยอะนะครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสี่ด้วย เสร็จแล้วปอกเปลือกเลย ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาหั่น ขนาดแล้วแต่ชอบเลยเนาะ หนาบางอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ วันนี้ของคริสไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้บางเกินไป เสร็จแล้วก็พักไว้ในชาม อกไก่นะครับ ตามด้วยมะม่วงนะครับ เดี๋ยวคริสจะใช้มะม่วงเปรี้ยวนะ ในส่วนของมะม่วงเนี่ยคริสจะไม่ได้ไม่ได้ซอไม่ได้สับนะครับ จะใช้การ ซอยเอา คล้ายๆแอปเปิลเมื่อกี้นะครับ หรือบางคนน่ะจะหั่นเต๋าก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด อันนี้คริสหั่นยาวแล้วก็หั่นขวาง เขาก็จะออกแนวเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยนะครับ พักไว้ในชามอกไก่อีกเช่นกัน เสร็จแล้วก็มาถึงแครอทนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็สไลด์ วันนี้คริสใช้แครอทดิบนะครับ ไม่ได้ใช้แครอทสุกเนาะ เพิ่มสีสันแล้วก็ texture ความกรอบนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับ ตะไคร้คริสใช้สักสองต้นนะครับ ก็คริสล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ ลอกเอาเปลือกที่อยู่ด้านนอกสุดแล้วล้างทำความสะอาด ออกเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาสไลด์เขานะครับ ตะไคร้นะครับ คริสก็จะสไลด์เขาจน หมดส่วนที่เป็นสีม่วงๆเนาะ แล้วก็พอครับ เรียบร้อยตะไคร้นะครับ พริกขี้หนูนะครับ นี่คริสใช้พริกขี้หนูสวนนะ ก็เหมือนเดิมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวคริสจะเด็ด หางออกแล้วก็ ซอยเขานะครับ หรือใครจะบุบก็ได้นะครับ นี้แล้วแต่ความชอบ เดี๋ยวคริสจะซอย ก็ ซอยแบบว่า ซอยแบบไม่ได้ละเอียดนะครับ ซอยแค่แบบหยาบๆให้เขาแบบเหมือนพอแตกๆเขาจะได้ได้กลิ่นเนาะเวลาที่เราไปยำนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ไปในชามไก่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเราจะเหลือ มะเขือ อ่าผักชีผักชีไทยกับผักชีลาวนะครับ เหลือไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำแล้วค่อยมาใส่พวกนี้ลงไปทีหลัง เพราะว่ามะเขือถ้าเราหั่นไว้ก่อนนานเนี่ย เดี๋ยวเขาจะดำนะครับอ๋อแล้วก็เดี๋ยวคริสจะมีสะระแหน่ใช้ในการแต่งหน้าด้วยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยเรามาเตรียมน้ำยำกันนะครับ เริ่มด้วยมะนาวเนาะ ได้น้ำมะนาวอย่างนี้แล้วนะ แล้วคริสก็จะใส่ น้ำปลาลงไปนะครับ โดยปกติสูตรมนุษยชาติคือ หนึ่งต่อหนึ่ง น้ำปลาหนึ่งมะนาวหนึ่งนะครับ แต่ว่า ของคริสจะผิดมนุษย์นิดนึงคือคริสจะใช้มะนาว หนึ่งจุดห้า แล้วก็น้ำปลาหนึ่งนะครับ เพราะคริสทานเปรี้ยวเนาะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลละลายนะครับ อย่าให้เขาเป็นเม็ด เดี๋ยวเขาจะหวานเป็นหย่อมๆ โอเค โอเคนะครับ พอเราคนน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาวเข้ากันหมดแล้วเนาะ คริสเกือบลืมนะ อ่า เดี๋ยวจะใส่หัวหอม อ่า ใส่กระกระเทียมนะครับ กระเทียมซอย โอเค ใส่ลงไปเลยนะครับ ในน้ำยำ เสร็จเรียบร้อยเราลองชิมน้ำยำดูนะครับ ว่าน้ำยำเรารสชาติเป็นยังไง โอเคครับของคริสจะเปรี้ยวนำนะ แล้วก็มีเค็ม แล้วก็มีหวานปิดปลายนะครับ พอได้อย่างนี้เรียบร้อยเนาะ น้ำยำโอเคแล้วอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมมะเขือเป็นอันดับต่อไป คริสอยากจะมะเขือนะคริสอยากยำแล้วก็ทานเลย เพราะว่า ไม่อยากจะเอาเข้าไปแช่น้ำเกลืออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าหั่นแล้วเราไม่แช่น้ำเกลือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาจะ ออกซิเดชันแล้วเขาก็จะดำละ มะเขือให้เลือกมะเขืออ่อนๆนะครับ วิธีการเลือกมะเขืออ่อนๆก็คือตัวหมวกมะเขือมันจะยังยาวอยู่นะครับ นั่นคือมะเขืออ่อน แต่ถ้ามะเขือแก่เนี่ยหมวกมันจะสั้นละ แล้วก็บานออกแล้วนะครับ โอเค ก็ สไลด์เลยครับมะเขือ มะเขืออ่อนมากๆอ่ะ ข้างในแทบไม่มีเม็ดอะครับ รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ เป็นคนเลือกมะเขือได้เก่งขนาดนี้ โอเค มะเขือได้อย่างนี้แล้วนะ ใส่ไปในชามยำเลย แล้วก็ ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวก็ใส่ไปด้วยนะครับ เหลือไว้แต่งหน้านิดนึง บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นของผักชีลาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆคริสเกลียดกลิ่นของมันมาก คริสว่ามันเหม็น ยังอยู่ดีไม่รู้กินเข้าไปได้ยังไงตอนโต นะครับ แล้วก็ ผักชีไทยนะครับ ก็หั่นส่วนที่เป็นโคนๆลงไป แล้วเดี๋ยวส่วนใบด้านบน เดี๋ยวเอาไว้ ตกแต่งหน้านะครับ เลือกใบสวยๆไว้แต่งหน้า สัก สองสาม ใบพอไม่ต้องเยอะนะครับ ที่เหลือก็ใส่ไปในยำได้เลย โอเค ทุกอย่างครบละเหลือสะระแหน่ ซึ่งเดี๋ยวคริสจะเอาไว้ แต่งหน้าตอนท้ายนะครับ คริสจะไม่ใส่ลงไป โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เอาน้ำยำใส่ลงไปเลย แล้วก็ คนสิจ้ารออะไร ครับ จะเห็นว่า สีของเขาเนี่ยไม่ค่อยแบบจัดจ้านเท่าไหร่เนาะ ดูเหมือนแทบจะไม่มีพริกนะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจอย่างหนึ่งของคริสว่าอาหารคลีนเนี่ยเวลาทานมันไม่ควรจะแบบ จะเผ็ดจัดหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันทำให้ไม่คลีนใช่ไหมอ่ะ เพื่อนๆแนะนำมาได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายคลีนนะ อันนี้พูดจริงๆว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคลีนเท่าไหร่ ใช้ common sense ล้วนๆนะครับ โอเค เรียบร้อยละ ได้ออกมา สวยงามตามประสงค์ของคริสแล้วนะ ก็เดี๋ยวคริสขอชิมนิดนึง เอาทุกอย่าง ทั้งแอปเปิลทั้ง มะเขือทั้งมะม่วงเนาะ ตะไคร้ด้วย จะได้รู้ว่ารสชาติที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะครับ ดีงามมากจ้ะแม่จ๋า คืออกไก่ของคริสอะจุยซี่มาก แล้วก็ยังมีความหวานของเนื้อไก่อยู่เลยนะ แล้วก็ พอเรามายำเนาะ มาเจอน้ำยำที่มันแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ แล้วมีหวานนิดๆเนาะ มันก็สนับสนุนส่งเสริมกัน แล้วก็กัดไปเจอมะม่วงเปรี้ยวจี๊ดขึ้นมา กัดไปเจอแอปเปิลที่หวานขึ้นมาอะไรเงี้ย มันทุกอย่างมัน blend กันอบอวลอยู่ในปากเข้ากันได้ดี ไม่มี อะไร โดดเด้งขึ้นมาแย่งซีนใครเลยนะครับ อร่อยมากๆ โอเค เราไปเสิร์ฟกันเลย รสชาติได้ละ เนื่องจากพื้นที่ข้างจานมันเหลือเยอะ และผักชีลาวก็ยังคงเหลือมากกว่าที่ต้องการนะครับก็ขออนุญาตวางไว้ข้างๆเพื่อความงาม ตามด้วยสะระแหน่ สะระแหน่ก็ใช้ไม่เยอะครับ ประมาณนี้แหละ โอเคแล้วก็ตามด้วยผักชีเนาะ ผักชีก็ไม่เยอะเหมือนกัน ใช้ สองสาม ใบนะครับ เท่านี้แหละก็ออกมาสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยเมื่อกี้คริสชิมไปแล้วทีหนึ่งถึงขั้นแบบว่า จะไม่อยากจะหยุดมาแต่งจานอยากจะทานให้มันจบไปเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่โดนไปแล้วคำหนึ่งนะครับก็โอเคเรียบร้อยแล้วครับเมนูอาหารที่ เรียกได้ว่าเกือบคลีนแล้วกันนะครับคริสไม่อยากจะเอ่ยคำว่าคลีนเนาะกลัวว่าเดี๋ยวมันไม่คลีนจริงๆแล้วเดี๋ยวจะโดนด่านะครับก็เรียบร้อยสวยงามนะครับยำอกไก่สมุนไพรของเราเนาะก็พวกผักผลไม้พืชผักผลไม้อะไรทั้งหลายก็เอามาจากในตู้เย็นที่ที่มีมีอยู่นะครับ ก็ได้ไอเดียละสำหรับอาหารเย็นผอมๆสวยๆเนาะเดี๋ยววันนี้พอคริสกินอันนี้เสร็จปุ๊บน้ำหนักลดสิบกิโลเลยพรุ่งนี้แบบเสื้อผ้าหลวมหมดไม่ได้ไปข้างนอกเลยนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่เมนูหน้านะครับเพื่อนๆยังไงอย่าลืมกด subscribe ให้คริสด้วยนะครับเราจะได้พบกันบ่อยๆนะครับวันนี้ ไปก่อนนะครับ enjoy your cook นะครับบ๊ายบาย